วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพลังจิตใต้สำนึกอย่างที่บอกไปว่ามีต้นเรื่องมาจากท่านที่อยู่ในคลาสนะคะ ท่านใดที่อยู่ในคลาสแล้วต้องการที่จะ ส่งคำถามมานะคะ ถ้าปรินพิจารณาแล้วว่าปรินมีคำตอบและเป็นประโยชน์กับผู้อื่นเนี่ยปรินจะเอามาทำเป็นเทปพิเศษให้ในคลาสเช่นเดียวกัน สามารถที่จะ เล่าเรื่องราวได้ในไลน์ของ @toback นะคะ บริษัท toback จำกัดได้เลยสำหรับคลาสนี้ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวเองกำลังกำหนดชีวิตคุณในทุกๆสิ่งนะคะ ฉะนั้นลองมาใช้คำถามนี้ไหมคำถามสำคัญที่เราแบบ ต้องถามตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆ ถามได้ทุกวันถามได้ตลอดนะคะ คือถามตัวเองว่า ฉันกำลังรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง เหมือนกับที่เคสที่ปรินบอกว่าเป็นต้นเรื่องวันนี้นะ เหตุการณ์ที่เกิดกับเขาเนี่ยมันทำให้เขารับตัวเองไม่ได้ รู้สึกเรียกว่ารังเกียจก็ได้ มีคนถามแบบนี้ไหมคะ ส่วนใหญ่เนี่ยโลกปัจจุบันน่ะเราชอบคิดว่าคนอื่นรู้สึกยังไงกับฉัน ซึ่งมันก็สำคัญ อันนั้นก็สำคัญค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราจะได้รู้ว่าเราทำสิ่งนี้ลงไปแล้วมันเกิด feedback กับโลกยังไง แต่อีกอันนึงอ่ะอีกด้านนึงที่เรามักจะลืมอะค่ะ ก็คือเราเคยถามตัวเองไหมว่า วันนี้หรือตอนนี้เนี่ยฉันกำลังรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง สมมุติอยากสวยนะคะ อยากสวยอยากหล่ออยากดูดีอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกกับตัวเองก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่รักอะไม่รักตัวเอง นะคะ ไม่รักก็เลยต้องพยายามทำให้เป็นคนที่น่ารัก อย่างนี้ก็เป็นต้นได้นะคะ หรือฉันรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจ <laughs> ฉันรู้สึกว่าตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ไอ้ด้านดีๆเป็นก็ไม่พูดถึงนะ มันอาจจะมีแบบคนหลงตัวเองก็ได้นะ คือฉันรู้สึกว่าฉันนี่แน่สุดๆ อันนี้ก็คือหลงตัวเองใช่ไหมคะ พวกนี้มันก็เป็นปมได้หมดแหละ แต่ว่าที่จะพูดแบบนี้ก็คือสำหรับคนที่ชีวิตเจอปัญหาเยอะๆเลยเนี่ย ส่วนใหญ่อะมันจะเป็นการมองตัวเองแล้วแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้รักคนนี้ เรากำลังพัฒนาตัวเองขึ้นไปผ่านการที่เราไม่ชอบตัวเองในวันนี้ ตัวเนี้ยหลายคนน่าจะเป็นนะคะ ฉะนั้นถามว่าฉันรู้สึกอย่างไรกับตัวเองนะคะ มันก็จะแบ่งได้ออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกก็คือ body นะคะ body ของเราเนี่ยแหละ ร่างกายของเรา อันที่2ก็คือนิสัยที่เราเป็นอะ บางคนก็ไม่ได้ชอบตัวเองในบางเรื่อง แล้วก็ไม่ได้ไปจัดการอะไรอะค่ะ มันก็จะรู้สึกแบบชอบต่อว่าตัวเองในเรื่องนี้เหมือนกัน เห็นไหม แต่เราไม่ได้จัดการ เรารู้สึกนะ แต่เราไม่ได้จัดการนะคะ ส่วนเรื่อง body ก็คือบางคนนะคะ แบบส่องกระจกอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ perfect หรือว่าไม่ชอบอันนี้ตรงนี้ของฉันตรงนั้นของฉันอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งพวกนี้แหละมันกำลังสะท้อนปมจิตใต้สำนึกและมันกำลังส่งสัญญาณออกไปนะคะ เป็นคลื่นพลังงานเนี่ยให้คนอื่นเขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าเธอไม่รักตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่รักคุณเหมือนกัน พอเรารู้แล้วว่าเรารู้สึกอย่างไร มันเป็นหนึ่งก้อนกองไว้ก่อนนะ ฉันรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง หลายคนนะคะ พอรู้แล้วว่ารู้สึกอย่างไร โดยเฉพาะถ้าใครมาฟังรายการอย่างของปรินอย่างเงี้ย แล้วเราก็คุยกันมาเยอะเลยว่าให้เราขอบคุณตัวเอง คุณบอกว่าแต่พี่น่ารู้สึกแล้วนะว่าพี่เนี่ยขอบคุณตัวเองนะคะ พี่รักตัวเอง นับถือตัวเอง กองไว้ก่อนหนึ่งก้อนนะ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะนั่นยังเต็มไปด้วยไบแอสหรืออคติความลำเอียงนะคะ เรายังเกิดความลำเอียงกับตัวเองได้ ไม่เอียงต่ำไปก็เอียงสูงไป ปรินอยากให้คุณดูอีกก้อนหนึ่งเอามาเวทกันค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกกับตัวเอง เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเรารู้สึกกับตัวเองนู่นนี่นั่น มาดูอีกด้านหนึ่งค่ะ คือการที่ปฏิบัติออกมา สิ่งที่เรารู้สึกกับตัวเองกับสิ่งที่ปฏิบัติออกมาเนี่ย มันสอดคล้องกันไหม เพราะโดยปกติแล้วอะค่ะ พฤติกรรมอะมันจะเป็นความจริงมากกว่าความคิดเสมอ สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณน่ะรู้สึกรักตัวเอง อยากให้ตัวเองสุขภาพดี แล้วพฤติกรรมที่คุณปฏิบัติมีอะไรสอดคล้องกับสิ่งนั้นไหม ซึ่งตัวพฤติกรรมอะค่ะ มันคือจิตใต้สำนึก เพราะคุณน่ะ รู้สึกกับตัวเองหรือการโปรแกรมจิตเนี่ยมันได้แค่ส่วนของความคิด แต่ตัวพฤติกรรมส่วนใหญ่อะมันถูกรันออกมาจากจิตใต้สำนึก เมื่อกี้ที่เราบอกว่าฉันรู้สึกอย่างไรกับตัวเองอะมันเหมือนเป็นคำพูด ซึ่งเราพูดอะไรก็ได้ แต่ตัวจริงอะคือพฤติกรรม ถ้าคุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมั่นใจในตัวเอง มนุษย์มงคลต้องดูค่ะว่า เอ๊ะ ฉันบอกว่าฉันมั่นใจ แต่ทำไมฉันนั่งห่อเหี่ยว ทำไมสายตาฉันเลื่อนลอย ทำไมฉันดูเหมือนคนไม่มีกำลังชีวิต พฤติกรรมมันออกค่ะ นี่แสดงว่าไม่ใช่ แสดงว่าจริงๆลึกๆของฉันเนี่ยยังมีความหดหู่ กังวล ยังไม่ได้มั่นใจหรือไว้วางใจตัวเอง 100% หรอก จำได้ไหมคะ เราเคยคุยกันว่ามนุษย์มงคลเนี่ยจะต้องหาแผลตัวเองให้เจอ อย่ากลัว เพราะถ้าไม่เจอแผลคุณก็แก้ไม่ได้ เราไม่สามารถจะแบบปกปิดความจริงกับตัวเองได้ ปรินเคยพูดในคลาสใช่ไหมคะว่าจิตใต้สำนึกอะมันอยู่ในเซลล์ มันคือภูมิปัญญาที่อยู่ในเซลล์ ฉะนั้นเซลล์อะคือกายเราอะมันจะปฏิบัติไปตามนั้น นี่แหละคือสิ่งที่เราทำกับตัวเองอะมันเป็นจิตสำนึก เหมือนเมื่อกี้เรารู้สึกกับตัวเองอย่างไร แต่สิ่งที่เป็นจริงอะมันจะออกมาทางพฤติกรรม ฉะนั้นเราถึงเคยคุยกันใช่ไหมคะว่าเพื่อนๆต้องดูพฤติกรรมตัวเอง แล้วเพื่อนๆจะเห็นกรรมของตัวเอง กรรมอะมันอยู่ที่กาย กายของเราอะมันไม่เคยโกหก ดูพฤติกรรมค่ะ การกิน การนอน กายอะทั้งหมดเลยอะเรื่องของร่างกาย เพราะว่ามันซื่อสัตย์มากๆเลย ฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเราบันทึกอะไรในจิตใต้สำนึกอะค่ะ ดู body เราเลย ดูกายของเรา ดูโรคภัยที่เราเป็น ฉันรู้สึกยังไงกับตัวเอง เก็บไว้ในใจ มาดูพฤติกรรมที่ฉันปฏิบัติกับตัวเอง หรือปฏิบัติกับคนอื่นล่ะ เป็นยังไง เพราะพฤติกรรมมักจะจริงกว่าความคิดเสมอ ถ้าสอดคล้องก็แปลว่าใช่ ถูกละ คุณเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าไม่ใช่ อันนี้ก็ต้องแก้ และต้องยอมรับก่อนว่า เฮ้ย ฉันเข้าใจตัวเองผิด ฉันมองตัวเองสูงไปหรือต่ำไป แล้วก็มาแก้ มันถึงจะแก้ได้ วิธีแก้ยังไงนะคะ วิธีการก็คือ เรากำลังจะแก้ไขตัวเอง คนที่จะแก้ไขตัวเองเนี่ยคือคนที่เหมือนจะว่าลดอัตตาก็ได้นะคะ หรือกล้าหาญที่จะแก้ไขและเปลี่ยนแปลงนะคะ คนส่วนใหญ่ได้รับคำแนะนำที่ดีไป แต่ก็ไม่ทำ อาจจะด้วย 1 เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำมา ทั้งที่ผลก็ไม่ดีนะคะ กับ 2 ไม่มีความกล้าพอที่จะเปลี่ยน วิธีการที่ปินจะให้ในเทปนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ วิธีการที่เราจะใส่ข้อมูลใหม่ลงไปในจิตใต้สำนึกก็คือการคิดพูดแสดง 3 องค์ประกอบนี้แหละคิดพูดทำด้วยความรักมากขึ้นกับตัวเองนะคะทำด้วยความรักมากขึ้น เราส่งรักให้ตัวเองนะคะ รู้สึกส่งความรักลงไป จากนั้นจงส่งเจตจำนงลงไป เจตจำนงในที่นี้เนี่ยเป็นอยากจะให้ใช้ในลักษณะที่ว่าคุณต้องการจะเป็นคนที่ดีขึ้น คุณต้องการจะเป็นคนที่มีรักเมตตาอภัย ยินดีอวยชัยสำนึกรู้คุณให้มากขึ้น คุณต้องการเข้าใกล้ความเป็นจิตพิสุทธิ์ให้มากขึ้นในตัวคุณ เจตจำนงที่ฉันต้องการสภาวะจิตใจที่สงบสุข ไม่มีปัญหากับเพื่อนมนุษย์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนและผู้อื่นเนี่ย คุณใส่เข้าไป เจตจำนงเพื่อการมีชีวิตที่ดีงาม โปรแกรมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ทุกเช้าทุกเย็น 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 ก่อนนอนตื่นนอน ก่อนนอนตื่นนอน และในขณะเดียวกันเนี่ย ให้ขอรับคำแนะนำที่ถูกต้อง หัวข้อเนี้ย คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับปริน ปรินมีความรู้สึกว่าทำไมปรินยังมีปฏิกิริยา การตอบสนองต่อบางเหตุการณ์ บางเรื่องที่ปรินเจอเนี่ย แบบ รุนแรง ปรินก็เลยถามครูรุข้างในถามจิตใต้สำนึกว่าขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ทำไมหนูถึงเป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่หนูก็นั่งพูดทฤษฎีกลับหลังหันมาตั้ง10 ปีแล้ว โอ้โห คำตอบมาพรืดเลยค่ะ คำตอบมาเลยแบบพอได้ความคำว่าคำตอบมันไม่ใช่เรื่องอภินิหารอะไรนะ คือมันผุดขึ้นมาเป็นวิธีคิดอันหนึ่งอะให้เราพิจารณาค่ะ พอมันขึ้นมาเสร็จปรินก็อ๋อ เบาเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องการให้อภัย มันไม่ใช่แค่เรื่องการยึดติดตัวตน มันไม่ใช่แค่เรื่องการที่เราแบบว่าต้องฝึกตนอะไรแค่นั้นนะคะ มันลึกไปกว่านั้นอีก เนี่ยคือการขอรับคำแนะนำที่ถูกต้อง เพราะในจิตใต้สำนึกอันนี้เป็นตามความเชื่อของทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ ในจิตใต้สำนึกเนี่ยก็คือพลังของจักรวาลนั่นแหละ มันเหมือนคลาวด์เราก็ส่งข้อมูลเข้าไปเก็บ แล้วในนั้นมันก็มีข้อมูลของ องค์ความรู้อื่นๆจักรวาล มีทั้งด้านลบ มีทั้งด้านบวก บางคนฟังเสียงตัวเองแล้วชีวิตไม่ดี เพราะว่ามันเป็นพลังงานจากด้านของการทำลาย จริงๆแล้วมันไม่ได้มีบวกลบนะ มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พลังงานบางอย่างที่คุณกำลังฟังเสียงข้างในอ่ะ มันเป็นเสียงของการทำลายล้าง คือให้จบวงจรบางอย่าง บางคนก็ติดตามด้านของการสร้าง แต่ทุกอย่างมันต้องมาเจอกันอยู่ดีแหละ เดี๋ยวมันก็จบไปปรินก็แบบถ้าคำตอบเนี้ยเสียงจากสิ่งที่ผุดขึ้นมาเป็นปิ๊งแว็บเนี้ย ถ้ามันมาจากตัวปรินเองอะปรินน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วไม่ต้องมานั่งขอคำแนะนำที่ถูกต้องหรอก แต่อันเนี้ยมันเพิ่งผุดขึ้นมาเนี่ยค่ะ แต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่า เรารักตัวเองไหม เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่า เรายอมรับว่าเรายังมีส่วนที่ยังแย่อยู่ เรากล้าหาญพอจะยอมรับไหม แล้วพอรู้คำตอบแล้วอะเราจะเชื่อ แล้วเอาสิ่งนั้นมาเป็นแนวปฏิบัติในชีวิตหรือเปล่า เพราะที่เราใส่ลงไปอะเวลาขอคำแนะนำมันเป็นบอกว่าใส่ความรักและเจตจำนง เหมือนกับเราจะได้ไปถูกแฟ้มอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่เจตจำนงที่จะมีชีวิตที่เป็นสุขและงดงามเนี่ย คุณอาจจะไปเจอแฟ้มอื่นที่เพื่อชีวิตที่ชนะคนอื่น เพื่อชีวิตที่สะใจ เพื่อชีวิตที่มีพลังอำนาจทำลายล้างก็ได้นะคะ เราก็เลยต้องใส่เจตจำนงลงไปก่อนว่าอยากมีชีวิตที่สงบสุข เพราะฉันรักตัวเอง และฉันต้องการจะเมตตาตนและผู้อื่นให้ได้อย่างแท้จริง ถ้าคุณต้องการที่จะแก้ไข ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตของคุณเนี่ย คุณถามตัวเอง ข้อแรก ฉันรู้สึกอย่างไรกับตัวเองนะคะ ข้อที่2 พฤติกรรมที่ฉันทำออกมาสอดคล้องกับสิ่งที่ฉันรู้สึกนั้นหรือไม่ เมื่อเจอปัญหาแล้วข้อที่3 ส่งรักและเจตจำนงลงจิตใต้สำนึก แล้วขอคำแนะนำที่ถูกต้อง ขอคำแนะนำว่าลูกควรทำอย่างไร ลูกควรรู้สึกอย่างไร มีสิ่งใดที่ลูกต้องเรียนรู้ แล้วเราก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ บางทีเนี่ยพอมันขึ้นมาเราไม่รู้หรอกว่ามันมาจากความคิดของเรา มันมาจากการปรุงแต่งมาจากการชักให้หลงผิดกว่าเดิมหรือเปล่าเป็นเคยอ่านหนังสือเนี่ย Conversation with God เนี่ยมีอันนึงเขาบอกว่าถ้าคำแนะนำไหนหรือว่าสิ่งที่ผุดขึ้นมาข้างในเนี่ย อันไหนที่มาจากพระเจ้า อันนี้พูดถึงในหนังสือนะคะ พระเจ้าในหนังสือเนี่ย มันจะมีพลังของความรัก แล้วมันจะไม่ทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์หรือผู้อื่นก็ไม่เป็นทุกข์ด้วย คือจะไม่ได้เกี่ยวข้องเบียดเบียนอะไรกับใครเลย ถ้าคำแนะนำอย่างเงี้ย มีเปอร์เซ็นต์สูงที่มันจะเป็นการมาจากแหล่งของ ความรักของจักรวาลมาจากแหล่งขององค์ความรู้ที่เป็น higher self ผู้ตื่นรู้ในมิติที่สูงกว่าจริงๆ เวลาอยากรู้อะไร อยากได้อะไร ให้บอกเข้าไปข้างใน เวลาอยากให้อะไรค่อยบอกไปข้างนอก ข้างนอกคือการให้ค่ะ ข้างในคือการรับ